ค่ะสำหรับข่าวนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวของกุ้งพลอยบ้างนะคะ เผยโมเมนต์คู่กับลูกสาวแล้ว พร้อมลั่นข้อความถึงศรรามค่ะ แฟนๆใจฟูโมเมนต์นี้ที่รอคอยทำหน้าที่แม่ไม่เคยขาดตกบกพร่องสำหรับกุ้งพลอยกนิษฐรินนะคะ เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักของสาวกุ้งพลอยและลูกสาวสุดที่รักน้องวีจิอยู่เรื่อยๆล่าสุดสาวกุ้งพลอยโพสต์ใน ติ๊กต็อก นะคะ เผยคลิปโมเมนต์ได้เจอกับลูกสาวอีกครั้ง พากันเล่นกันอย่างสนุกสนานและเต้นรำน่ารักน่ารักนะคะ พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่า วีจิกุ้งพลอย ศรรามเทพพิทักษ์ ขอขอบพระคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดูแลสุขภาพให้แข็งแรง และขอให้มีความสุขกันมากขึ้นกว่าทุกๆปีนะคะ และยังบอกว่าขอบพระคุณที่เลี้ยงน้องวิจิมาให้เป็นเด็กที่น่ารักสดใสร่าเริงนะคะ งานนี้ชาวเน็ตเห็นแล้วต่างก็กดไลค์คอมเมนต์กันเกือบพันชมความน่ารักสดใสของทั้งคู่ จนทำให้ทุกคนใจฟูกันแบบสุดๆเลยค่ะข่าวก็เป็นข่าวความน่ารักของทั้งคู่นะคะ ระหว่างกุ้งพลอยและน้องวิจินะคะ นานๆที่เราจะเห็นโมเมนต์ของพวกเธอแบบนี้สักครั้ง อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ในที่สุดก็เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนรอคอยกันนะคะ อยากจะเห็นทั้งสองแม่ลูกนั้นได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นภาพดีๆ ภาพที่ส่งความสุขให้กับแฟนๆก็แล้วกันนะคะ ในช่วงต้อนรับปีใหม่โดยเราจะเห็นภาพน่ารักของทั้งสองแม่ลูกอย่างมีความสุข ขอให้มีความสุขและอยู่ด้วยกันไปนานๆค่ะ